เดือนที่แล้วบอยเพิ่งปล่อยอัลบั้มใหม่ครับเป็นอัลบั้ม Live Performance ไม่รู้พี่หนุ่มได้ชมหรือยังครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มรบกวนพี่หนุ่มสามารถเข้าไป search ว่าบอยสมภพได้เลยครับใน YouTube ก็จะเป็นการเอาเพลงเก่าๆของบอยเพลงซันเพลงฟังใจเพลงอะไรเพลงที่ทุกคนชอบกันนะครับมาทำในเวอร์ชัน Live Performance ครับก็คือจะเป็นดนตรีสดแสงสีเสียงก็คือจัดเต็มที่สุดเท่าที่บอยเคยทำมาครับ ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีที่บอยมีผลงานค่อนข้างเยอะเลยครับแล้วก็ได้ร้องเพลงซีรีส์หลายเรื่องแล้วก็ได้รับแรง support จากแฟนๆแล้วก็จากทาง FEED วายด้วยจากผู้ใหญ่หลายๆคนก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็ปีนี้ก็จะตั้งใจทำงานเหมือนเดิมก็ฝากตัวอีก1ปีนะครับผม
ในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมา
ครับ
การทำงานในวงการซีรีส์วายมันรู้สึกคึกคักมาก
ครับผม
สำหรับบอยเองในฐานะตัวแทนที่เป็นนักร้องเพลงประกอบซีรีส์วายนะเป็นไงบ้างอะงานที่เข้ามาบอย
ครับ ครับ บอยว่าก็ถือว่าทรงๆนะครับก็คือเหมือนกับว่ายัง
อืม
มีหลายคนก็จะบอกว่าแบบกลัวว่ามันจะถึงขาลงของซีรีส์วายหรือยังแต่สำหรับตัวบอยบอยคิดว่ามันยังคงที่อยู่นะครับแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นครับ
อย่าง
ใช่
งานร้องเพลงแต่งเพลงอะไรเงี้ยมีติดต่อบอยมาเยอะไหมในช่วงปีที่ผ่านมา
มีครับเพราะก็คือบอยทำผลงานเอาไว้เยอะมากๆเลยแล้วก็ในปีนี้ครับก็น่าจะได้ฟังเพลงใหม่ของบอยหลายหลายเพลงเลยพอสมควรนะครับผม
แสดงว่าซีรีส์วายหลายเรื่องก็ยังมาหาบอยอยู่
ใช่ ใช่ครับก็
ในช่วง
ขอบคุณมากเพราะว่าก็กลัวบอยกลัวมากเลยกลัวว่าแบบคนจะแบบคนจะเบื่อหรือเปล่าว่าแบบบอยร้องเพลงซีรีส์วายเยอะอะไรเงี้ยก็ยังมีผลงานอยู่ก็ขอบคุณผู้จัดแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ยังให้การตอบรับอย่างดีครับผม
ส่วนใหญ่งานที่เข้ามามันเป็นซีรีส์แนวไหนอะที่แบบว่าเอ๊ะต้องหาบอยร้องเพลงนี้ต้องบอยแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากจะเป็นดราม่านะครับก็ แต่ว่าจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ครับที่บอยได้ทำเพลงเสร็จแล้วนะครับชื่อซีรีส์ว่า Two World Two World ที่น้องนัทกับน้องแม็กซ์เล่นครับผมเป็นของพี่เขตกับพี่แนทจากกองทัพโปรดักชั่นครับผมก็เป็นเพลงดราม่าแต่ว่า มันจะเป็นแบบมีสไตล์ของดนตรีไทยเข้ามาครับก็จะเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้ฟังเสียงบอยในเวอร์ชั่นแบบมีความเป็นไทยผสมผสานกันอย่างนี้ครับ
เพลงนี้เราแต่งเองอีกไหมครับบอย
เหมือนเดิมครับก็แต่งเองร้องเองแล้วก็ทำดนตรีเองด้วยเหมือนเดิมครับก็เป็นครั้งแรกที่บอยได้อัดขลุ่ย คือไม่เคยบอยไม่เคยไปแตะใน part ของแบบดนตรีไทยมาก่อนอย่างเงี้ยครับก็เปิดโลกอะไรใหม่ๆแล้วก็ต้องผสานให้มันแบบเป็นดนตรีไทยที่ยังฟังและยังป๊อปยังฟังแล้วเข้าใจง่ายแล้วก็ไพเราะอยู่แล้วก็ยังคงสไตล์ของตัวเองเก็บไว้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
เนื้อหาเพลงยังลิงก์กับซีรีส์เหมือนเดิม
ลิงก์ครับลิงก์มากๆก็คือบอยก็เหมือนเดิมเลยบอยก็อ่านบท แล้วก็คุยกับทางพี่เขตพี่แนทผู้จัดเลยว่าต้องการเพลงแบบไหนเงี้ยเพื่อให้มันเปิดแล้วมัน sync กับตัวซีรีส์มากที่สุดครับก็คือตามบทเป๊ะเลยครับก็คือเป็นเพลงที่เขียนมาเพื่อซีรีส์เรื่องนี้เลยโดยเฉพาะครับ
ต้องถามว่ายากไหมเป็นการ challenge ความสามารถของบอยอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเอาดนตรีไทยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับยากเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าเราบางทีเราถ้าเราทำดนตรีไทยที่มันไทยเกินไปอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะไม่เข้ากับเรื่องอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญคือคราวเนี้ยบอยทำเครื่องสายเองด้วยครับก็คือทุกเครื่องที่อัดในเพลงเนี้ยเป็นเครื่องสดหมดทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสายหรือว่าจะเป็นขลุ่ยเองก็ตามอย่างเงี้ยครับก็เลยค่อนข้างภูมิใจในผลงานชิ้นนี้จริงๆเพลงเนี้ยทุกคนได้ฟังแล้วในงานแถลงข่าวแต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่ใช่เวอร์ชันจริงคือเป็น demo ครับแต่ว่าเวอร์ชันสดเวอร์ชันดนตรี master เพิ่งเสร็จไปครับก็อยากให้คนรอติดตามน่าจะได้ฟังกันช่วงมีนาคม ครับประมาณนี้ครับ
ทำไมเล่นใหญ่จังบอย
อะไรนะครับ
ทำไมเล่นใหญ่จังมันอัดสดมันอะไรมาดนตรีโคตรเลย
เพราะว่าก็เหมือนที่เราสัมภาษณ์กันคราวที่แล้วเนาะบอยแบบว่าบอยผ่านเรื่องราวมากมายแล้วบอยก็คิดว่าบอยอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในการสร้างผลงานศิลปะแล้วบอยคิดว่าอะไรที่บอยทำได้และ คือก็อยากจะทำให้ ครับ <laughs> เอาใหม่เนาะก็ อะไรที่บอยทำแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปก่อนเลยก็ได้
อ่ะแป๊บนึงเนาะแป๊บนึงได้ค่ะ <laughs> กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
อีกทีบอยหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่ง
อ่ะโอเค ครับหนึ่งสองสาม
ผ่านชีวิตที่
ครับคือบอยก็ผ่านเรื่องราวมาเนาะแบบว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันเมื่อปีที่ผ่านมาคราวนี้เหมือนกับชีวิตที่เหลืออยู่ของบอยอยากจะสร้างงานศิลปะก็คืออะไรที่บอยทำได้บอยก็จะทำให้ดีที่สุด อย่างเงี้ยครับซึ่งก็ในทุกๆเพลงเลยครับบอยก็จะทำให้สุดความสามารถที่บอยจะทำได้และยิ่งมีโอกาสจากกองทัพโปรดักชันนี่เขาก็คือให้โอกาสบอยมากๆแล้วก็แบบเอื้อแล้วก็ support ทุกอย่างเลยที่บอยอยากจะทำครับผมบอยก็เลยในเมื่อแบบพี่เขตพี่แนทเต็มที่บอยก็เต็มที่เหมือนกันครับผม
ได้ข่าวว่าปีนี้จะมีคอนเสิร์ตของตัวเองด้วย
คิดว่าน่าจะมีครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับก็มารอลุ้นกันว่ามันจะเกิดขึ้นไหมนะครับผม ครับ
ที่เรามี plan นี้มานานหรือยังบอยการจัดคอนเสิร์ตของตัวเองอะไรอย่าง
จริงๆที่ผ่านมาบอยก็จัดเล็กๆเป็น fan meet แบบประมาณ100 150คนอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดนะครับ อ่ะเอาใหม่เนาะ
โอเคครับ
ครับจริงๆแล้วบอยก็มีคือที่ผ่านมาเนี่ยบอยก็จะมีการจัดแฟนมีตประจำปีของแฟนคลับอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะเป็นสเกลเล็กครับแบบ100ถึง150 คนนะครับแต่ว่าพอด้วยความที่ว่าไปอยู่วงการมา ปีนี้เป็นปีที่10แล้วแล้วบอยก็คิดว่ามันด้วยเพลงที่เรามีแล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่เรามีอย่างเงี้ยครับบอยก็คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตบอยอยากจะทำคอนเสิร์ตใหญ่ที่เป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรก ของบอยสมภพสักทีอย่างนี้ครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วครับผม
คิดธีมไม่ได้ใจหรือยังครับว่าเอ้ยธีมเราการคอนเสิร์ตเราจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ธีมเนี่ยยังไม่ได้เคาะขนาดนั้นครับก็กำลังอยู่ในช่วงแบบ brainstorm กันอยู่แต่ที่คิดว่าต้องมีแน่นอนก็คือต้องเป็นมีน้องๆที่บอยสนิทที่บอยรักในวงการวาย ก็ต้องแบบ ก็ต้องมาแน่นอนก็ต้องไปแบบก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีใคร
อาจจะมีบางคนไป collab กับพี่บอยบนเวที
ใช่ครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพูดคุยกันก็คือเหมือนกับเราร่วมงานกับน้องๆเนาะแล้วบางทีเราอยู่น้องตั้งแต่น้องเริ่มเข้าวงการมาจนทุกวันนี้น้องโด่งดังกันไปหมดแล้วอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แบบน้องๆกลับมาเหมือนกับ มาร้องเพลงเก่าๆเพลงที่เราเคยทำด้วยกัน มาสนุกกันบนเวทีครับ
มันจะมีเพลงของบอยสักเพลงหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับซีรีส์ที่ทำออกมาบ้างไหมฮะในปีนี้ที่เราจะได้ฟังกันนะ
ถึง ครับ จริงๆตอนนี้บอยก็ยังคุยกับผู้จัดการอยู่ว่า คือใจนึงอะครับคือจริงๆแล้วบอยมีเพลงที่บอยเขียนเก็บไว้เยอะอยู่แล้วแต่ใจนึงบอยก็อยากคิดว่าเราควรจะโฟกัสแบบเพลงซีรีส์วายไหมเพราะว่า plan ที่จะปล่อยเพลงซีรีส์วายมันก็เยอะมากๆแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็บอยกลัวว่าถ้าบอยปล่อยเพลงอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับซีรีส์วายเนี่ยมัน จะชนกันอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่า ระหว่างเนี้ยเราจะปล่อยเพลงอื่นๆบ้างไหมอะไรเงี้ยครับแต่ณตอนนี้คิดว่าอยากจะโฟกัสที่เพลงซีรีส์วายอย่างเดียวเลยตลอดปีครับผมเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะมาคอนเสิร์ตกันนะครับก็จะพยายามทำให้เกิดขึ้นได้ จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าอยากมีคอนเสิร์ตแล้วก็อยากจะร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังจริงๆครับผม
อีกนิดนึงสุขภาพตอนนี้เป็นไงบ้างพี่บอย
ตอนนี้ก็ถือว่าปกติดีครับก็อย่างที่ ทุกคนก็ทราบกันว่าจะต้องมีการ follow up ทุกๆ6เดือนครับผมก็ณตอนนี้ก็คือถือว่าปกติดีแล้วก็รู้สึกว่าแข็งแรงรู้สึกว่าสดใสแข็งแรงก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับก็หวังว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไปครับผมก็จะดูแลตัวเองแล้วก็ไปหาหมอตาม follow up ตลอดครับครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
โอเคขอบคุณครับ